ประเทศไทยนี่อยู่จุดที่เท่าไหร่นะคะอาจารย์
ตอนนี้ backward ไปที่ 0.0 ไหมคะ หรือว่ากำลังจะไต่จาก 0.0 ถึง 1.0 คืองี้ ปี 62 นะ ซึ่งเป็นปีทองของการท่องเที่ยวไทยนะ ตั้งแต่เราทำการท่องเที่ยวมา ซึ่งเป็นปีที่ดิฉัน เรียกมันว่าท่องเที่ยวไทย 5.0 ไปแล้วอะค่ะ
5.0 ไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าประเทศไทยนี่อยู่จุดที่เท่าไหร่นะคะอาจารย์
ตอนนี้ backward ไปที่ 0.0 ไหมคะ หรือว่ากำลังจะไต่จาก 0.0 ถึง 1.0 คืองี้ คำว่า 0.0 หรือ 1.0 นี่มันมาจากอะไรนะ มันก็คงมาจาก Thailand 4.0 ที่รัฐบาลตั้งเป้าไว้นะคะ แล้วรัฐบาลใช้เกณฑ์ที่บอกว่าถ้าหากว่าประเทศไทยก้าวข้ามกับดักรายได้ปานกลางเนี่ย ก็จะเป็นประเทศ Thailand 4.0 นะ กลายเป็นประเทศพัฒนาแล้ว ตอนนี้รายงานล่าสุดของ TDRI บอกว่าอีก 20 ปีเราก็ยังไม่ 5.0 นะ แต่ถ้าเอารายได้จากการท่องเที่ยว ของไทยเทียบกับประเทศพัฒนาแล้วเนี่ย เราเนี่ยเป็นที่ 4 ของโลก นะคะ เทียบเท่าไม่มีประเทศกำลังพัฒนาไหนเลยนะคะ ที่สูงเท่าเรา นะคะ เราน่ะไปเทียบเท่าอเมริกาฝรั่งเศสสเปนอะไรประมาณนั้นอยู่ในลำดับ พูดว่าอยู่ในลีกของโลกแล้ว ดิฉันก็เลยเรียกว่าประเทศไทยตอนเนี้ย ตอนก่อนไม่ใช่ตอนนี้ตอนก่อน ตอนปี 2562 เนี่ย 5.0 ไปแล้ว แต่พอโควิดมาเนี่ยเราถอยหลังปื๊ดกลับมาตั้งต้นที่ 1.0 ใหม่นะ เอาเรียก 1.0 ดีกว่า
1.0
0.0 แล้วเราก็กำลังจะไต่ขึ้นไปตามเดิม แต่การไต่คราวนี้มันจะเร็ว คือใช้เวลาประมาณ 2-3 ปีนะคะ ที่จะกลับไปที่ 5.0 ไม่ต้องใช้เวลา จริงๆเราเริ่ม ท่องเที่ยวจริงๆก็ประมาณ 1960 นะ ก็ประมาณตั้ง 60 ปีมาแล้วนะ ตั้งแต่เราเริ่มพัฒนาการท่องเที่ยวค่ะ
อาจารย์บอกว่าเราตอนนี้อาจจะถอยหลังมาอยู่ที่ 0.0 หรือว่า 1.0 แต่เราจะไต่ขึ้นไปยังไงคะอาจารย์
ตัวแรกที่เราต้องเอามาใช้ใหม่นะคะ ก็คือตัวธรรมชาติ เพราะว่าในโลกนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาท่องเที่ยวธรรมชาติกัน2ใน3คือนักท่องเที่ยว 10 คนเนี่ย 6-7 คนเนี่ยเขาจะสนใจไปดูทะเลชายฝั่งอะไรพวกนี้นะคะ เป็นวัฒนธรรมเสียประมาณ 3-4 คนจาก 10 คน เราก็ต้องใช้ตัวดึงตัวนี้ ทีนี้พอเราเริ่มต้นเนี่ยตอนนี้เราก็ต้องเริ่มต้นอย่างนั้นนะคะ คือเอาของเดิมที่เราเคยมีชื่อเสียงเนี่ยค่ะ เอาไปขาย เพื่อที่ว่าคือลูกค้ายังจำได้ไงตอนนี้เราก็ขายภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์อยู่แล้วนะคะลูกค้าก็จำได้อยู่เพราะฉะนั้นเราก็ทำอย่างนี้ดีแล้วเราไม่ควร อยู่ดีๆก็หายหน้าหายตาไปเลย3 ปีนะแล้วก็โผล่ขึ้นมาใหม่นะคะ ก็จะเริ่มต้นที่สิ่งที่เรามีจุดแข็งก่อนนะคะก็คือเรื่อง ชายหาดนะคะแล้วก็ต่อด้วยวัฒนธรรมไทยอาหารไทยนะ คนไทยเนี่ยค่ะ